EP 2 นะคะ เรื่องนี้จะมีถึง EP 2 นะ จบแล้วนะ โอเคนะ โห แป๊บนึงนะ โอเค เออ แนนแนนแนน ว่าไงพี่ พี่จะบอกอะไรให้ บอกอะไรเหรอคะ พี่มีแฟนแล้วนะ ฮะ พรุ่งนี้แฟนพี่จะมา เฮ้ย วันนี้แฟนพี่จะมาเดทด้วยเนี่ย โห พี่เดี๋ยวเขาก็คิดว่า พี่พาหนูเป็นแฟนอะ ไม่ พี่คุยกันแล้ว อ๋อ แต่เขามาวันพรุ่งนี้ โห โล่งอก พรุ่งนี้อะหนูไปเรียน เออ วันนี้วัน อันนี้หนูขอลาเพื่อจะไปเที่ยวกับพี่เลยนะเนี่ย ครูตีหลังหนูเกือบแตก โห พี่ขอโทษ ไปไป ไปเร็วไปเร็ว วันนี้จะเล่นสวนสนุกอะไร โอ้ย เร็ว โอ้ย พี่มาช่วยหนูก่อน เป็นไรแนน โอ้โห โห ขวัญเอ้ยขวัญมา เจ็บนะ ทำไมไม่หาหนู ทำไมไม่หันมาดูหนูมั่งเลยอะ เชอะ โห โห ไม่รู้นี่ หืม ก็เดะ มาเดี๋ยวอุ้ม เจ็บปะเนี่ย เจ็บสิถามได้ เล่นอะไรกันดี ม้าหมุนไหม โห โตแล้วนะพี่ เล่นม้าหมุนอีกก่อ อันนี้เขาไว้สำหรับเด็กๆ นี่ อย่างหนูต้องไปเล่นรถไฟเหาะ โหย ก็ได้ก็ได้ ถึงอายุ 12 แล้วนะเนี่ย พี่ก็ตามใจน้องก็ได้ พี่มีเงินอยู่ 500 คุณคะ อุ้มเขาทำไม อ๋อ พี่อายุ 18 อะ น้องพี่อายุ 12 พี่ไม่มีแฟนหรอกอะ พี่มีแฟนแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่แฟนพี่นะ เป็นน้องพี่ เฮ้ย พี่อย่าบอกว่าหนูเป็นแฟนพี่นะ หนูเป็นน้องนะ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เฮ้ยพี่ เครื่องนี้สนุกอะ หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น มา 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 ลงได้แล้วนะ โอเค มากันกี่คนคะ ถามได้ พี่ก็มากันสองคนนะดิ อ๋อ ขอโทษค่ะน้อง น้องอย่าไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ดูตรงนี้พอ พี่มันสูงมากเลย หนูไม่เอาเครื่องนี้ หนูไม่เอา อ้าว โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ เอาเครื่องไหนอะ หนูจะเอารถไฟเหาะมัน อันนี้มันไม่ใช่รถไฟเหาะ หนูไม่ชอบ มันสูงอะ เอิ่ม รถไฟเหาะอยู่ไหนอะ อยู่นู่น เอ้า พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น มันอยู่ไหนอะ โอ้พี่อะ พี่นั่งเหนื่อย เดินเหนื่อยแล้วนะ โห พี่ขอโทษ ชิงช้าสวรรค์ไม่น่ากลัว เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เล่นเป็นเด็กอยู่ได้ นี่ไงเจอแล้ว อ้าพี่หนูอยากเล่นอันนี้หนูอยากเล่น โอ้ อะไรวะเนี่ยน้องเรา พี่ว่าอะไรนะเบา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  อย่าให้รู้นะ อ่ะมากี่คนคะ ถามได้เหมือนพี่คนนั้นเลย อ๋อ สองคนค่ะ อือหือ น้องระวังเดี๋ยวทับตายเอานะ มันมาหรือยังเนี่ย เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยวมันก็มา เอาไหมเนี่ย ตกลง โอ้ย เราไปรอตอนที่มันมานะคะ อ้าพี่หนูกลัวหนูกลัว เออทำใจเย็นๆไว้นะ สู้ๆนะน้อง ค่ะ น้องสู้ๆพี่ยัง แนนสู้ๆแนนอย่ากลัว โหไม่เชื่อมันจะน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย ใครก็ได้ เฮลเฮล เขาบอกว่าจะให้เล่นประมาณ5 รอบนะ น่ากลัวจะตายไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออนะ ลองเล่นอีกรอบนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ โอเคครับ โอเคค่ะ ซึ่งเธอนั้น กลัวความนี้มาก เธอก็ไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs> พี่ <laughs> โอ้อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเลยอย่าร้อง มันใกล้ถึงแล้ว ด่านนี้หนูกลัวที่สุดแล้วนะ ต้องเคยไม่กลัว อันนี้เลยพอมาแบบนี้เธอกลัว เมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้ แต่พอตอนนี้มาเป็นแล้ว มันสูงมากเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย <laughs> เห็นไหมเล่นไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นน่ากลัว คนอื่นเขาเล่นเกือบ5 รอบอะ สนุก อันนี้2 รอบสนุกแล้วเหรอ โหก็มันสนุกนี่เพ่ <laughs> ไปกินแล้วว้าวว้าวว้าวพี่ไม่กลัวเหรอ กลัวนะดิถอบได้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย